เฮ้ย เย้ เฮ้ย หล่อเท่
กันวะ
หล่อจัด
ทำอะไรของเขา
โคตรหล่อ เท่
เฮ้ย
หล่อเท่
เฮ้ย
หล่อ
เฮ้ย
เท่จัด
อะไรวะนะ
ยังหล่อ
หน้าคุณคุณ
หล่อเท่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โคตรเท่
นั่นพี่ไม้ไม่ใช่เหรอนะ
หล่อจัด อุ้ย
อะไรวะน่ะ พี่ไม้
ว่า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 ไง
ทำทำอะไรของพี่อ่ะ
นี่พี่ไปจัดของร้าน The Black Market มา
เฮ้ย ผมตีบอสไม่ตายช่วยแนะนำหน่อยดิ
เองไม่เข้าใจก็เข้าไปถามเขาได้สอบถามก่อนซื้อได้จัดสรรได้เอางบไปตั้งก็ได้
โอ้ ใช่เลยโอ้โหมีโปรโมชั่นอะไรดีๆอีกไหม
โปรโมชั่นมาเป็นผักๆน้องเอ้ยแต่ที่แน่ๆทำของนะแน่นอน
เฮ้ย
ไม่รู้ก็ไปถามก็ได้มือใหม่ไม่รู้ของรู้เรื่องอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาก็จัดให้เองตามงบที่มี
ใช่เหรออืม น่าสนใจ
ไว้ตีบวกลงออฟเขาก็มี Spina ก็มีขายนะเออ ไม่ลองไปดู
เฮ้ยได้ครับโอ้โหตบมือเลยโอ้โห ไปเจอกันท้ายคลิป
จัดไป โอเคนะฮะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้อยู่กับผม ไอ Dislike forty นะวันนี้ผมจะมาสอนเก็บค่าความชำนาญเล่นแร่แปรธาตุนะจุดประสงค์ก็เพื่อเอาไว้ย้ายแอปหรือว่า craft ยาต่างๆนะที่ท่านผู้ชมจะใช้ใช้ในการตีบอสนะฮะก็ไอ้พวก buff พวกอะไรพวกนั้นแหละ นะฮะ ซึ่งผมก็ต้องบอกว่าถ้าเทียบกับเอ่อการเก็บค่าความชำนาญของสายตีเหล็กเนี่ยมันก็จะต่างกันคนละขั้วเลยนะครับเพราะว่าสำหรับ เอ่อสายเล่นแร่แปรธาตุเนี่ยการเก็บ ค่าความชำนาญการเล่นแร่แปรธาตุการผสมเนี่ยมันจะง่ายมากนะฮะง่ายในที่นี้ก็คือง่ายแค่ถึงเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็สามารถย้ายได้สี่ล็อกนะฮะเพราะว่าอย่างที่รู้กันว่าโทแรมนั้นนะเป็นเกมที่เน้นการแต่งตัวด้วยนะฮะการย้ายแอปย้ายอะไรก็จะเป็นประมาณนั้นนะฮะซึ่งผมก็ต้องอธิบายตรงนี้ก่อนว่า เมื่อเราเก็บค่าความชำนาญไปถึงเวลหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ย นะเราจะสามารถล็อกนะฮะล็อกแอปล็อกอะไรได้สี่ล็อกนั่นเองเนาะในส่วนของห้าล็อกเนี่ยเราก็ต้องเก็บไปถึงเลเวลสองร้อยซึ่งมันยากมากเพราะระหว่างทางนั้นเราต้อง craft แร่ craft อะไรต่างๆซึ่งมันมีต้นทุนที่โคตรแพงเลยนะฮะแล้วก็มันไม่คุ้มที่จะทำเพราะว่าต่อให้ท่านผู้ชมเก็บจนถึงเวลสองร้อยอะไรเงี้ยการจะล็อกแอปห้าล็อกได้เนี่ยนะมันก็ต้องเอ่อมันต้องเสี่ยงด้วยนะฮะอย่างห้าล็อกถ้าเกิดเราล็อกห้าอันเนี้ยมันจะมีอัตราความสำเร็จอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเมื่อแตกมาก็ชิบหายครับปนกันไปหมดอะนะ มันก็ไม่คุ้มทำอยู่ดีนะเพราะฉะนั้นหลักๆนะที่ย้ายแอปได้ดีที่สุดก็คือการทำสี่ล็อกเนาะในส่วนของวิธีที่จะแล้วจะทำไงให้มันเป็นเลือกได้ห้าส่วนอะไรเงี้ยผมก็ทำคลิปไปแล้วนะเป็นคลิปเอ่อช่างสายเอ่อผสมของอะไรสักอย่างนี่แหละย้ายแอปอะไรอย่างเงี้ยแหละนะดูดูใน playlist นะสายช่างเอาแล้วกัน นะโอเคสิ่งแรกที่ต้องมีสำหรับตัวละครนะฮะตัวละครจะเอ่อเลเวลเนี่ยผมไม่แน่ใจนะแต่ที่แน่ๆเราต้องอัพไอ้นี่ให้เต็มนะครับอัพเทคให้เต็มเนาะ โอเคสิ่งที่เรานะต้องมีนะก็คือการอัพเทคให้เต็มก่อนนะเพื่อที่ว่าจะได้เพิ่มนะค่าความชำนาญหรือว่าเพิ่มโอกาสในการ craft ต่างๆเนี่ยให้มันดีขึ้นนั่นเอง นะ โอเค เราก็เลือก text นะฮะ text ก็คืออยู่ข้างล่างนี่ฮะเอ่อเลือก status ส่วนบุคคลเนี่ยนะ ให้เราเลือกมาเป็น text เนาะซึ่งการเลือก text เนี่ยมันก็จะสามารถแบ่งไปได้อีกเยอะนะฮะ สิ่งที่เราต้องมีคือการอัพ status text ให้เต็มนะฮะ แล้วใครจะทำ craft สาย craft ยาอะไรจริงๆเนี่ยมันก็ต้องไปทาง dex อะไรอย่างนี้เนาะแต่สำหรับผมผมก็จะมองไปข้างหน้าว่าเออเอาไว้รีเป็นทำตัวฟูช่างอะไรอย่างนี้ ผมก็จะไปลงวิทย์อะไรก็ว่ากันไป นะ โอเค เมื่อเรามีอะไรแบบนี้แล้ว สิ่งที่เราต้องมีต่อไปก็คือ skill เล่นแร่แปรธาตุนะฮะยังไม่ได้เรียนเดี๋ยวไปเรียนก่อน โอเค เรียบร้อยนะฮะ เมื่อเรามี skill แล้ว skill ที่เราต้องอัพก็คือ ถ้าเกิดเราจะเอาแบบเน้นแบบ ย้ายแอปเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องอัพมาแถวล่างนี่ครับให้ให้มันเต็มเนาะให้มันเต็ม แล้วก็อัพเอ่อผสมที่จริงผสมอุปกรณ์เนี่ยนะเราจะอัพแค่นี้ก็ได้นะครับ แต่ในการ craft เนี่ย เราก็จะได้ของน้อยอะไรเงี้ยฮะมันจะไม่คุ้มกับการ craft เพราะว่าในระหว่างทางที่เราเก็บนะค่าความชำนาญไปด้วยไอ้ของพวกนี้ที่เรา craft craft ไปเนี่ยมันก็สามารถเอาไปลงตลาดเพื่อขายได้เหมือนกันนะและอีกอย่างเนาะถ้าเกิดเราอยากจะให้มันเป็นสาย craft ยาโดยตรงเลยเนี่ยมันก็จะเกิดผลดีกับตัวมันด้วยนะก็คือการ craft ยาพวกเราไปเก็บวัตถุดิบมาไปฟาร์มวัตถุดิบมาแล้วก็เอามา craft นู่นนี่นั่นนะฮะเพราะฉะนั้นผมจะอัพหมดเลยนะครับ ผมจะอัพหมดเลยในที่นี้นะเพื่อที่ว่าจะได้เพิ่มค่าความชำนาญได้จริงๆเนาะผมก็จะมาทำให้ดูเลยนะฮะว่าการเพิ่มค่าค่าความชำนาญเนี่ยมันควรจะเพิ่มกันยังไงเนาะ สำหรับ skill แถวบนเนี่ยนะ การที่เราอัพเนี่ยมันจะไปเพิ่มนะให้กับค่าความชำนาญของเรานะก็อย่างที่มันบอกแหละฮะว่าเอ่อถึงอันนี้ก็จะเป็นการปลดล็อกมาตามเลเวลเนาะเพิ่มขีดจำกัดของค่าความชำนาญมันก็จะเพิ่มค่าความชำนาญให้เราเนี่ยขีดจำกัดให้สูงเข้าไปอีก เพราะว่าการ craft ของนะต่างๆเนี่ยนะในในการในเมนู craft มันก็จะมี เกรดนะเกรดเลเวลหรือว่าเกรดค่าความชำนาญที่สามารถ craft ได้ เพราะฉะนั้น skill ข้างบนแถวบนเองก็เป็น skill ที่จำเป็นเหมือนกัน นะ ผมก็จะมาบอกนะในในเชิงที่ว่าเราจะทำตัว craft ยาไปเลยแล้วกันนะฮะเพื่อที่ว่าเราจะได้ย้ายแอปย้ายอะไรด้วยเนาะควรมีติด ไอ ดี ไว้สักตัวหนึ่งนะ โอเค ประมาณนี้นะฮะนี่อัพเต็มหมดแล้วนะฮะเราก็ไปดูค่าความชำนาญของเรานะฮะค่าความชำนาญเราจะอยู่อยู่ที่ศูนย์นะฮะแต่เมื่อเรากดเข้าไปเนี่ยเราเลือกอะไรสักอย่างจะเห็นได้ว่าระดับความยากของ item นะจะอยู่ข้างหลังก็คือเลขสีฟ้าๆนั่นแหละฮะนะแต่เรามีนะ เอ่อเลเวลข้างหน้าอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเพราะเป็นเป็นเพราะไอ้ skill แถวข้างบนอันเมื่อกี้แหละฮะที่ผมอัพอัพไปนะที่บอกว่ามันเพิ่มขีดจำกัดอะไรนั่นน่ะ มันมาเสริมให้ตรงนี้ให้เราสามารถ ครับนะของนะที่ว่ามีระดับสูงขึ้นไปอีกได้นะเพราะฉะนั้นการเก็บเบี้ยวอะไรเนี่ยมันก็จะง่ายนะ โอเค สำหรับไอเทม <coughs> ขออภัยนะสำหรับไอเทมที่เราต้องใช้นะฮะมันก็ส่วนใหญ่จะเป็นน้ำเกสรดอกไม้หมดเลยนะจะมีสองอย่างที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ก็คือหนึ่งในน้ำเกสรดอกไม้นะซึ่งหาฟาร์มได้นะในบอทนะไม่ใช่นะ มันก็จะหาฟาร์มได้ หลายจุดเนาะ โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะจุดฟาร์มนะน้ำเกสรดอกไม้นะแล้วก็วัตถุดิบยาที่มันสามารถได้พร้อมกันเลยนะ ซึ่ง จะให้พูดตรงๆผมว่าถ้าเกิดเราจะทำตัวล็อกสักสักตัวเราก็ลงทุนสักหน่อยนะไม่ต้องไปแบบฟาร์มอะไรอย่างเดียวหรอกแต่ถ้าเกิดใครอยากฟาร์มก็จัดไปตามนี้ที่จริงมันยังจะมีจุดเอ่อที่ว่า drop พวกกล่องน้ำเกสรเอ้ยมาผิดทาง drop พวกน้ำเกสรดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยฮะมีอยู่นะมันจะเป็นกล่องเป็นอะไรเอามาเปิดซึ่งผมเองก็ไม่รู้นะฮะจำไม่ได้นะผมก็จะอธิบายแบบนี้คร่าวๆเพราะว่าจุดนี้เป็นจุดที่เลเวลน้อยเองเนี่ยสมมุติว่าท่านผู้ชมเดิน quest เสร็จหมดแล้วเลเวลมันก็อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะซึ่งตรงนั้นนะเราก็สามารถที่จะอัพนะเทคได้เต็มแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นจุดนี้จะเป็นจุดที่เหมาะมากนะมันไม่เกี่ยง damage ไม่เกี่ยงอะไรเพราะว่ามันเป็นจุดมอนเลเวลน้อยนะฮะ ตรงนี้นะฮะจะมีมอนเนี่ยฮะไอเนี่ยโปว่าเนี่ยนะฮะมันจะ drop ทั้งน้ำเกสรดอกไม้แล้วก็เป็นพวกยาพวกอะไรต่างๆเนี่ยให้เรานะฮะ นี่ฮะน้ำเกสรดอกไม้แล้วก็มีใบอ่อนอะไรเงี้ยเอามา craft เป็นยาได้ซึ่งตรงนี้มันเป็นจุดเลเวลน้อยแต่ได้น้ำเกสรดอกไม้ นะมันก็จะมีอีกจุดหนึ่งอยู่ที่ซากปรักผักพังรู้อะไรไม่รู้อะเดี๋ยวผมไปดู map ก่อนซึ่งผมก็จำตัวมันไม่ค่อยได้ นะครับ อ่ามันจะอยู่แถวๆนี้แหละฮะหุบเขาฮาอะไรเนี่ยหอคอยลาบันด้านี่ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าเฮ้ยเนี่ยซากเมืองอาเทมาเนี่ยฮะมันจะมีมันจะมีอยู่ตรงนั้นอีกตัวหนึ่งเราก็ไปกดดูข้อมูลในแผนที่เอานะตรงนั้นก็ฟาร์มได้อันนี้เป็นจุดเลเวลน้อยนะซึ่งใครๆก็สามารถมาฟาร์มได้ เนาะ โอเคส่วนไอจุดที่ ผมแนะนำว่าเอ่ออันนี้มันเป็นจุดเกสรดอกไม้ถ้าเกิดเราจะไม่ซื้อกันเองนะฮะตรงนี้จะได้ทั้งวัตถุดิบยาและน้ำเกสรแต่สำหรับคนที่จะฟาร์มวัตถุดิบยาอย่างเดียวเนี่ยแล้วก็มีเลเวลอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เจ็ดสิบ พอมีของ ผมแนะนำให้ไปที่หมู่บ้านอินเจนะฮะเป็นจุด save เนาะ คือทำไมถึงแนะนำมาตรงนี้ทั้งที่ตรงอื่นก็มีนะหรือว่าจะเป็นเจลาตินเลือดหมูเองไอ้ที่อยู่ข้างหัวล่าก็ได้อะไรอย่างนั้นนะแต่ผมแนะนำจุดนี้เพราะว่า จุดนี้จะได้วัตถุดิบมาสองอย่างนะฮะตรงนี้ไม่ได้น้ำเกสรดอกไม้นะผมบอกก่อนตรงนี้จะได้วัตถุดิบมาสองอย่าง นะก็คือเอ่ออสูรกับยานะซึ่ง ทำไมถึงเราเราต้องเอาอสูรมาถ้าเกิดท่านผู้ชมจะเป็นสาย craft หรือสายอะไรสายช่างเนี่ยแน่นอนครับว่า เราต้องมีวัตถุดิบครบอยู่แล้ว ซึ่งท่านผู้ชมสามารถมาฟาร์มตรงนี้ได้นะเพราะว่าจะได้สองอย่างแล้วก็ค่าของวัตถุดิบที่เป็นยาเนี่ยจะได้เยอะมากนะสำหรับถ้ำรับไก่นี้นะผมเคยทำคลิปบอกไปแล้วเนี่ยไอ้โปโจเนี่ยนะมันจะ drop ไข่ยักษ์นะฮะก็เอามาไอ้นี่ได้นะส่วนอสูรถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่อยากได้ก็เอาไปขายในบอร์ดแล้วราคามันก็ค่อนข้างสูงนะฮะก็ถือว่าฟาร์มไปด้วยอัตราการ drop เนี่ย นะไอ้ไข่ยักษ์มันจะ drop เยอะกว่านะปีกไก่ปีกไก่นี่เอาขายได้นะฮะมันจะ drop เยอะกว่าเพราะฉะนั้นเรามาฟาร์มตรงนี้เราก็เก็บปีกไก่ไว้เพื่อเอาไปขายในบอร์ดเพื่อทำเงินนะฮะ โอเค นี่ก็คือทั้งหมดที่ผมบอกไปนะฮะ โอเค เมื่อเรารู้จุดไอ้นี่กันแล้วนะ เดี๋ยว ผมจะพาไปดู ไอ้นี่ก่อนนะจุด drop น้ำผึ้ง แสนอร่อยนะ โอเคนะฮะก็มาถึงแล้วนะฮะแบบนี้นะมันจะมีชื่อว่าเอ่อชื่อว่าอะไรวะ ชื่อว่าเอ่อถนนเอลดันนะฮะอยู่ area สองมันจะอยู่แถวๆเนี่ยฮะเนี่ยเขตดีกิตอยู่นี่นะฮะเดินลงมานี่ นะอยู่ area สองนะฮะมันจะมีเนี่ยมันจะมีผึ้งตัวเนี้ยท่านผู้ชม ผึ้งตัวเนี้ยมันจะ drop นะฮะ drop ไอ้น้ำผึ้งแสนอร่อยนะซึ่งมันมีประโยชน์ยังไงเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งนะฮะ มันก็จะเป็นจุดฟาร์มเนาะซึ่งใน ถนนเนี่ยในถนนเอลดันเนี่ยมันก็จะมีจุดฟาร์มอยู่หลายจุดก็ให้ท่านผู้ชมเดินเดินหาดูเอานะฮะมันอาจจะมีอยู่ area หนึ่งบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยก็ลองมาหาจุดที่ถนัดนะจุดที่ว่ามันเกิดเยอะอะไรกันเองก็แล้วกันนะจะได้เล่นด้วยเนาะ ก็อยู่แถวๆนี้ โอเคทีนี้เราก็รู้หมดแล้วนะถึงจุดที่เราต้องใช้นะในการ craft ของต่างๆผมขออนุญาตกลับเมืองแป๊บหนึ่งนะฮะ ก็ที่บอกไปนะสำหรับคนที่ไม่อยากจะซื้อเองนะเรามาดูวิธีการ craft กันก่อน นะอันดับแรกเนี่ยนะ เราก็ต้อง craft ในส่วนของ สิ่งที่เรา craft ได้ก่อนนะในส่วนนี้ผมจะแนะนำไปในทางของ เอ่อฟื้นฟู เอช พี นะฮะซึ่งมันจะมีอยู่หลายขั้นนะก็อย่างที่เห็นเห็นกันนะจะเห็นได้ว่ามันใช้น้ำเกสรดอกไม้ นะนะตอนนี้ผมผมสามารถ craft ขั้นห้าได้นะครับก็คือขั้นห้าเนี่ยนะนะเพิ่ม เอช พี สี่พันเนี่ยนะ เราก็ไปฟาร์มนะในในฉบับของผมก็จะฟาร์มจากบอร์ด <laughs> ฟาร์มจากบอร์ดเอานะฮะน้ำเกสรดอกไม้ เนาะเนี่ยมันจะมีเป็นช่อด้วยผมจำไม่ได้ว่ามัน drop ที่ไหนใครมีข้อมูลก็บอกแล้วกันนะครับเพื่อนๆจะได้ไปดูเนาะอยากจะเห็นว่ามันราคามันไม่แพงเลยนะฮะ เราก็ซื้อมานะเยอะๆหน่อยนะเพราะว่า เมื่อเรามีความค่าความชำนาญที่มันใกล้เคียงนะกับระดับเลเวลของไอเทมนะฮะอัตราความสำเร็จมันก็จะลดลงนะเพราะฉะนั้นเมื่อเราเลือกเมนูการ craft ไปเนี่ยนะท่านผู้ชม เราเนี่ยจะไม่ เราจะไม่ได้ตามนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะเพราะเนื่องจากเรามีเลเวลค่าความชำนาญที่น้อยนะมันทำให้อัตราความสำเร็จเนี่ยมันน้อยลงไปด้วยแต่นั่นไม่ใช่จุดประสงค์ของเรานะฮะจุดประสงค์ของเราคือต้องการนะตัวที่สามารถย้ายแอปได้สี่ล็อกนั่นเองนะหรือตัว craft ยาเพราะฉะนั้นนี่ก็คือ มันมันเป็นแค่การเก็บเบี้ยวเท่านั้นเองนะฮะโอเคผมซื้อมาได้สักนิดสักหน่อยละโอเคเรามา craft กันนะวิธีการ craft ก็ง่ายๆนะ มีคำถามเข้ามาเยอะนะครับผมว่ามาทำคลิปให้ดูเลยแล้วกันนะเนี่ยจะเห็นได้ว่าเรา craft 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 เอ่อขั้นห้าได้ สบายบือนะฮะเราก็ใส่จำนวนไป นะฮะ เอ่อมันขาดอะไร ขาดกับขาดกระเป๋าเต็มนะฮะแป๊บนึง <laughs> โอเคนะเรียบร้อยนะครับต่อ ขาดจังหวะซะจริงเลย คือที่จริงถ้าเกิดมันเต็มเราก็ลดจำนวนลงมาก็ได้นะครับ ก็ craft ไป
เราไม่ต้องไปแคร์ว่ามันจะได้มาเท่าไหร่นะเรา craft เท่าที่เราจะ craft ได้เนาะแล้วเราก็มาดูกันว่าเปอร์เซ็นต์ที่มันได้เนี่ยจะเยอะแค่ไหนแล้วก็เราก็ไปดูเลเวลนะผมจะสอนอันนี้คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยคือผมจะสอนตั้งแต่คือให้เห็นภาพกันเลยว่าเออเนี่ยมันมันมันแค่นี้เองครับมันไม่ได้ใช้เวลาอะไรนานขอแค่ท่านผู้ชมมีตัวเลเวลที่สามารถอัพเทคได้เต็มนะก็เป็นพอแล้วนะฮะอันนี้ก็ปล่อยมัน craft ไป
โอเคนะอย่างที่เห็นว่ามันมันจะลึบลึบไหลลงมายังยังไม่เสร็จเลยนั่นก็คือจำนวนที่เราได้ไอเทมมาพอค่าความชำนาญเราไม่ถึงนะฮะจะเห็นว่าค่าความชำนาญเราบวกที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะมาดูกันว่ามันขึ้นมาเท่าไหร่นะ ปึ๊บ อยู่ไหนอยู่ที่เลเวลสิบสามแล้วนะฮะเราก็จะทำแบบนี้แหละฮะวนไปเรื่อยๆเนาะ วนไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่าเราจะได้ สิ่งที่เราต้องการนะจนกว่ามันจะเพิ่มระดับได้อะไรก็ว่ากันไปเห็นไหมพอค่าความชำนาญเราเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยมันก็จะยิ่งมี เอ่อเราก็จะสามารถ craft ที่ดีกว่าได้นะอย่างอันเนี้ยรีเวต้านะฮะที่มันเพิ่มระดับเนี่ยเพิ่มฟื้นฟู เอช พี เจ็ดพัน เนี่ยเราก็สามารถ craft ได้แล้วเมื่อกี้มันไม่ได้เพราะมันไม่ถึงนะฮะ โอเคตอนนี้มาขาดน้ำเกสรดอกไม้นะฮะเพราะฉะนั้น เราก็ไป drop นะไปฟาร์มน้ำเกสรดอกไม้ก่อนนะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะให้สังเกตอย่างนี้เดี๋ยวผมจะตัดตัดให้เนาะมันจะได้กระชับหน่อย ให้สังเกตนะฮะให้สังเกตดูค่า ค่าความชำนาญเราอะให้พยายามให้มันใกล้เคียงกันเราจะได้ อี พี ที่เยอะขึ้นนะครับเนาะถ้าเกิดเป็นพวกหลังๆเนี้ยมันจะไม่ค่อยได้ อี พี แล้วนะเพราะว่าค่าความชำนาญเราเนี่ยมันมันทำมันได้สบายอะไรอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเราก็จะ ผมก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะฮะขั้นตอนต่อไปนะเมื่อเราเก็บมาได้สักพักแล้วนะฮะหรือว่าจะเอาเลยก็ได้นะหรือจะ craft แบบนี้เลยก็ได้ก็คือการเอาน้ำผึ้งแสนอร่อยมา craft น้ำเกสรดอกไม้ นะส่วนนี้จะเพิ่ม อี พี ให้เราเนี่ยไปจนเวลร้อยห้าสิบเลยนะในเอ่อเวลความชำนาญเล่นแร่แปรธาตุนะ นะเราก็มาดูกันนะว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ ของมีประโยชน์นะฮะน้ำเกสรดอกไม้โดยการใช้น้ำผึ้งแสนอร่อยนะฮะก็ craft ไปให้มันเต็มที่ไปเลยนะฮะแล้วก็วัตถุดิบเอ่อลองมาก็ใช้มานานิดหน่อย นะฮะลองดู คืออันเนี้ยจะช่วยเพิ่มค่า อี พี ให้เราได้จนถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะพอเลยหลังจากนั้นไปจะเริ่มอืดละนะมันต้องไป craft แรก craft อะไรละมันมันลำบากละนะแต่หลักๆเลยเราก็เอาสี off ก็พอเนาะไอ้สีล็อกก็พอนะฮะเราไม่ต้องอะไรมากมาย ครับไปเรื่อยๆก่อนนะครับ โอเคจะเสร็จแล้วนะฮะโอเค นะเห็นว่า อี พี มันบวกมาพันกว่านะครับ มันก็จะเป็นวิธีนี้แหละแล้วเราก็เก็บไปเรื่อยๆเนาะเราก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับเราก็คราฟเรื่อยๆระวังเรื่องกระเป๋าเต็มด้วยนะครับเพราะน้ำเกสรจะเยอะมากนะครับโคตรเยอะเลยนะ นะฮะเราก็คราฟแบบนี้ไปอีกเรื่อยๆนะ โอเคเดี๋ยวผมเอาเราก็ย่อยนี่ไปเลยก็ได้นะครับ ช่วยน้ำเกสรทิ้งไปเลยนะฮะที่จริงเอาไปขายได้นะครับเอาไปขายได้นะหรือว่าจะเอาไปคราฟยาต่อนะเพื่อเพิ่มเลเวลให้ตัวเองก็ได้เหมือนกันนะงั้นผมก็คราฟยาต่อดีกว่านะพอเราได้น้ำเกสรดอกไม้มาเราก็คราฟยาต่อเลยก็ได้นะครับเราคราฟอันนี้ไปเลยนะ โอเค ในส่วนของการคราฟยาคราฟอะไรเนี่ยผมอยากให้จะอยากให้ระวังในเรื่องของไอ้นี่สักหน่อยนะ ไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้ ยามันใช้ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นิดนึงนะครับ โอเคนะฮะก็ขายยาฮะยาจะเอาใช้ยาเอาขายก็แล้วแต่นะครับแล้วเราก็ทำแบบนี้วนลูปไปเรื่อยๆท่านผู้ชม วนลูปไปเรื่อยๆอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับว่าไอ การที่เราเอาน้ำผึ้งแสนอร่อยมาคับเป็น น้ำไอเกสรดอกไม้เนี่ยมันมันกิน อี พี ได้เรื่อยๆจนถึงเวลร้อยห้าสิบเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนเวลร้อยห้าสิบซึ่งมันใช้เวลาไม่นานมากนะครับมันใช้เวลาไม่นานมากก็จัดการกันเอาตามนี้ เนาะในส่วนของจุดอะไรผมก็บอกไปแล้วนะใครจะซื้อเอาก็แล้วแต่แต่ราคามันค่อนข้างสูงหน่อยมันขาดตลาดนะครับช่วงนี้ เพิ่มแป๊บเดียวนะฮะก็เลเวลความชำนาญเนี่ยเลเวลนู่นแล้วเจ็ดสามนู่นแล้วนะครับจะเดี๋ยวเลเวลร้อยก็ได้สามล็อกเนาะก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับก็สลับไปอย่างนี้เรื่อยๆนะถ้าใครจะเอาขายด้วยก็จะได้เงินด้วยนะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะซึ่งมันถามว่ามันใช้ต้นทุนเยอะไหมถ้าเกิดเทียบกับไอ้พวกสายตีเหล็กใช้ต้นทุนน้อยน้อยกว่ามากนะครับแล้วก็ เราสามารถนะทำแบบนี้ไปฟาร์มของเองก็ได้อันนี้แล้วแต่ก็จะใช้เวลาเข้าไปเพิ่มเข้าไปอีกนะแต่ก็อย่างว่าแหละครับมันมันคุ้มแหละเนาะสี่ล็อกเนาะซึ่งถ้าเกิดดูคลิปนี้แล้วยังยังมีคำถามในใจหรือว่าติด ติดขัดอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์สอบถามได้นะครับ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ก็ไปเท่านี้ก่อนละกันนะฮะผมผิดพลาดอะไรไปเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าและซีมาอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะแล้วเจอกันใหม่ครับขอบคุณที่รับชมเด้อ
หล่อเท่หล่อเท่ที่จะ หล่อเท่ หล่อเท่
เฮ้ย ผมพี่ไม้ผมได้ของมาแล้วครับนี
จัด ที่จัดเอา
่
ก็มาสิ
<laughs> ได้เวลาได้เวลาตาผมแล้วล่ะ <laughs> ยื้อหล่อเท่
หล่อเท่ หล่อจัด
หล่อเท่
หล่อ
เยอะ
หล่อ
หล่อเท่
ไรที่ติ
หล่อเท่
หล่อเท่ ฉันหล่อเท่
หล่อเท่ หล่อ
หล่อจัด
เท่
หล่อจัด
หล่อเท่
โคตรหล่อ
หล่อเท่เท่มาก
หล่อกว่านี้ไม่มีละ
หล่อเท่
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 จัด หล่อจัด
หล่อเท่หล่อกว่า ย่า